Hamanagel TV.
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Hamanagel TV นะครับวันนี้นะครับ เราก็จะมาทำของอีกแล้วนะผมจะทำอะไรนะครับ ผมมี costume ส่วน Garment ว่างอยู่หนึ่งนะ ก็คือ Aura of Night นะครับมันยังโล่งๆเลยไม่มีอะไรนะครับ แล้วก็ผมด้วยความที่ผมเล่นนินจานะครับ ผมมีทั้งนินจาชายและนินจาหญิง แต่ costume ของนินจาหญิงผมยังไม่มีนะครับ ส่วนไอ้ปีกนะครับเนี่ยผมก็เลยไปซื้อนี่มานะครับ oboro Stone นะจ๊ะ นะครับผมจะมา combo กับไอ Aura of Night นะครับ นะอันนี้มันจะทำให้ skill นะครับ Flaming Petal นะครับแรงขึ้น 20% ก็คือ ของเวทพลังเวทไฟของนินจานะครับนินจาหญิงนะฮะถ้ามันจะ combo Stone Upper จะทำให้ Expanding Dragon แรงขึ้นกับ Snowflake แรงขึ้น First Wind แรงขึ้นนะครับ 30% ถ้าเป็น Middle เนี่ย จะทำให้ Freezing Spear นะครับ Wing Blade แรงขึ้น 20 ก็คือ แค่ใส่ อันเนี้ย ก็จะทำให้ธาตุไฟแรงขึ้น 20% แต่ถ้า combo กับ Ninja Stone Middle น่ะมันจะทำให้ธาตุน้ำ กับธาตุลมแรงขึ้นอย่างละ 20% ครับ แล้วก็จะมี combo กับ Ninja Stone Lower เนี่ย มันดีมากเลยนะ ลดระยะเวลาไล่แบบแปรผันคือลด VCT ลงไป 15% นะครับ ก็ไล่หลอดสบายนะครับอ่ะนะครับ เราก็ลุยกับคุณพี่กบเลยนะ ตอนนี้ นี่ สาธุนะพี่กบ สาธุครับพี่กบ ผมไม่ค่อยมานะ นานๆมาที เพราะว่ามันก็เกือบเต็มแล้วเนาะ ขอพี่กบนะครับ สาธุ ปึ๊บ Aura of Night เซนดีทีเดียวเลยนะ เยี่ยมเลย ตกใจมาก รู้สึกแรงบันดาลใจเลยใช่ไหมล่ะ เนี่ยเราก็เหมือนเดิมครับ เราก็เลื่อนมาหาไอ้ หินที่เรามีนะ นี่ครับปึ๊บ oboro นะครับ oboro Stone พี่กบจ๋าในเสียงใคร การดำเนินการมีโอกาสที่จะล้มเหลวนะ นี่ครับ ไปครับพี่ งดงามโอ้ยโดน มาแล้วฉันมาแล้วงดงามครับ งดงามแปลว่าได้คือได้ครับผมสรุปมันได้นะจ๊ะ โอ้เม็ดแรกจบเม็ดแรกจบตลอดเลยนะครับ นี่ฮะโอ้โหเหลือๆครับพี่น้องนะครับ นี่เม็ดแรกจบพี่กบให้เองนะ สงสัยพี่กบรู้ว่าผม จะเอาไปเล่นนะ เพราะมันขายไม่ได้ราคานะครับ ตอนนี้มันถูกมากเลยนะ ผมบอกไว้ก่อน นะครับก็ เดี๋ยวขอ print screen นิดนึงนะครับโอเคนะครับสำหรับวันนี้ไม่เกลือครับ หินถูกมากก็เลยต้องทำไว้นะครับเผื่อเราไม่รู้หรอกว่ามันจะแพงเมื่อไหร่นะครับ การลงทุนมีความเสี่ยงแต่ผู้ลงทุนควรศึกษา แล้วก็ เราควรจะ เก็บของไว้สักหน่อยเผื่อเวลาอาชีพมันมานะครับเราก็ค่อยเอามาเทขายในตอนนั้นนะครับ สำหรับวันนี้ ผมครับบ๊ายบายแล้วเจอกันครับว่าเราจะมาเสี่ยงดวงอะไรอีกนะครับผมเร็วๆนี้อาจจะมี stream ใน แรก ใน YouTube นะครับบ๊ายบาย